ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาไอเดียการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ UPS เป็น Lithium ไอออนมาให้ชมนะครับ ผมตั้งใจเลือกแบตเตอรี่ที่ออกแบบมาสำหรับ UPS โดยเฉพาะมาใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SY แบตเตอรี่ Lithium แบตเตอรี่นะครับ for UPS ด้วยนะ ซึ่งเขาออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ ห้าถึงเจ็ด ปีเลยนะครับ แล้วก็ Strong Current ก็คือจ่ายกระแสไฟได้เยอะ แล้วก็ Discharge พลังงานที่ stable ดูเสถียรนะครับ เขาก็พยายามที่จะโฆษณาแบบนี้ ซึ่งผมเห็นมีหลายยี่ห้อในออนไลน์นะครับ แต่ยี่ห้อนี้ต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือ เขาจ่าย voltage ได้มากกว่า สิบสอง เหมือนเขาคิดเผื่อมาแล้วครับสำหรับกรณีโดนกระชากไฟแรงๆนะครับ โดยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ พอกระชากไฟมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ย ตัว UPS เขาจะน็อกไปเลย แต่ตัวนี้เขาบอกว่าจ่ายไฟได้เยอะ หมายความว่า UPS ก็น่าจะ supply ได้เต็มที่ตามจำนวนวัตต์ที่เขาเขียนไว้ด้านหลัง ผมใช้ Back UPS เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับ เจ็ดร้อย วี เอ APC เพราะว่าตั้งใจจะเอามาใช้งานกับ เอ็น เอ เอส ผมมีการเชื่อมต่อพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี ตัวเนี้ยให้กับ เอ็น เอ เอส Synology เวลาที่แบตเตอรี่ของ UPS ต่ำลงเขาจะ shutdown เอ็น เอ เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้คุยกันได้ปกตินะ ลองดูว่ารุ่นไหน Compat ผมใช้รุ่นนี้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติดี แต่ตอนนี้แบตเตอรี่เสื่อมแล้วก็เลยถือโอกาสเอา Lithium ไอออนมาเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Back UPS ของ APC ก็ง่ายมากครับ ถอดแบบนี้เลย สามารถที่จะหมุนน็อตออก สอง ตัว ผมเคยทำคลิปไปแล้วล่ะว่าเปลี่ยนง่ายมากๆนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงฝาหน้าลงครับ ลงแบบนี้ แล้วก็ยกออก เท่านี้ก็จะเห็นแบตเตอรี่อยู่ด้านใน ซึ่งเป็น lead acid นะครับ lead acid ก็คือแบตตะกั่ว ก่อนหน้านี้ผมก็เปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ถือว่าใช้งานได้ระยะหนึ่ง ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าแบตเตอรี่พวกทองแดงเนี่ยเขาเสื่อมไวนะครับ เป็นเรื่องปกติ ก็อายุประมาณ สอง ปีนี้ก็หรูแล้วครับสำหรับแบตเตอรี่พวกตะกั่วนะครับ น้ำหนักเยอะ การถอดก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ถอดออกมาเพื่อที่จะดึงแบตออกมา ตัวนี้เป็นแบตยี่ห้อ โอ ดี นะครับ โอ้ น้ำหนักต่างกันลิบลับเลย ตัวนี้เบามากเลยนะครับ ตัวนี้หนักมาก น่าจะสัก สี่ถึงห้า เท่าของตัวนี้เลย ก่อนใช้งานนะครับ เรามาลองวัดโวลต์ของตัวนี้ก่อนว่า โวลต์ของแบต Lithium ไอออนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมจะจิ้มวัดแบบนี้เลย ดูไปด้วยกันนะครับ โวลต์อยู่ที่ สิบสามจุดสี่สี่ โวลต์นะครับ เข้าใจว่าแบตเตอรี่น่าจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็โวลต์ถือว่าโอเคครับ โวลต์สูงดี เทียบขนาดครับ ขนาดเท่ากันเป๊ะเลย ด้านนี้ ทรงเดียวกันครับ เป๊ะเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงเท่ากันกว้าง หนา เป๊ะมากๆนะครับ สวมฐานเข้าไปก่อน แบบนี้ ต้องระวังสายไฟนะครับ เอาสายไฟออกมาตรงนี้ก่อน โอเค พอตัวแบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็ ถัดจากนั้นก็ใส่สายไฟ แนะนำเสียบสายดำก่อนครับ จริงๆสายไหนก่อนก็ไม่มีปัญหานะ แต่ผมชอบสายดำก่อน เพราะว่าผมติดจากรถยนต์มานะครับ โอเค มีไฟแวบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค คราวนี้ลองขยับนิดนึงให้ลงล็อก อ่ะ โอเค ถ้าลงล็อกเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ขันน็อตสองตัวกลับเข้าที่เดิมครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็มีเท่านี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ลองเปิดใช้งาน โอเค ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ผมลองทดสอบด้วยการต่อพ่วงเป็นปลั๊กพ่วงตัวนี้ออกมาจากหลัง UPS นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไฟเข้า ตัวนี้เป็นไฟออกนะครับ ออกมาหนึ่งปลั๊กพ่วง เป็นปลั๊กพ่วง ดี ไอ วาย ที่ผมต่อมา แล้วก็ต่อตัวนี้เป็นปลั๊กพ่วงออกไปใช้งาน เพื่อกระจายพอร์ตตรงนี้นะครับ ผมต่อจอหนึ่งจอก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็ชาร์จ power bank ไปด้วย แบตใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไฟอยู่ที่ ห้าสิบห้า วัตต์ ตัว UPS ก็ยังจ่ายไฟได้ปกตินะครับ ตัวนี้เมื่อสักครู่แวบขึ้นมาประมาณ หกสิบ วัตต์ ยังนิ่งๆอยู่นะครับ ให้ลองสังเกตที่กำลังวัตต์ที่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสาม วัตต์ UPS ตัวนี้สามารถจ่ายกระแสไฟได้ค่อนข้างเยอะ โดยที่สูงสุดเนี่ยกำลังไฟไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ จริงๆก็กระแสไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ คูณออกมาแล้วต้องกำลังไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบ นะครับ ผมจะลองถอดไฟเข้าเพื่อให้ UPS จ่ายไฟนะครับ ตอนนี้ UPS จ่ายไฟได้อยู่ พร้อมกับเสียงเตือนนะครับ ลองฟังดีๆ ตอนนี้ UPS จ่ายไฟเนี่ยจะมีเสียงดังแอดเบาๆ เป็นการบอกว่าวงจรกำลังแปลงไฟจากแบตเตอรี่ มาจ่ายให้กับปลั๊กพ่วงตัวนี้ที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ด้วยการใช้งานประมาณ ห้าสิบ วัตต์โดยรวมนะครับ ผมก็จะลองเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เพิ่มขึ้นมาโดยการเปิดไดร์เป่าผมครับ เบาๆนะครับ สังเกต ตอนนี้ ดึงไฟด้วย กำลังไฟประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์ เกือบ สองร้อย วัตต์นะครับ สังเกตได้ชัดๆว่าตอนนี้ทุกอย่างวูบไปหมดแล้ว UPS รับไม่ไหวกับการดึงแบตเตอรี่มาจ่ายเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ทำให้ทุกอย่างน็อกไป เข้าใจว่าจะต้องรีเซ็ตใหม่นะครับ หลังจากที่ใช้กำลังวัตต์เกินแบตเตอรี่ UPS ก็น็อกไปสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบ นาที แล้วค่อยฟื้นกลับมา ตอนนี้เปิดกลับมาติดเหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมก็ปล่อยให้ชาร์จสักแป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังไฟเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม วัตต์นะครับ ผมเหลือแค่ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องจอหนึ่งจอนะครับ ปกติแล้วเท่าที่ศึกษาข้อมูลมาเขาบอกว่าไม่ควรจะเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์สำหรับ UPS ที่ใช้แบตเตอรี่ Lithium ไอออนนะครับ ผมปาเข้าไปเมื่อสักครู่ประมาณ สองร้อย วัตต์ก็ไม่ไหวนะครับ น็อกไปเลย ผมแนะนำว่าควรจะใช้กับคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ย ผมว่ามันคงน็อกไปเหมือนกัน อันนี้เป็นข้อจำกัดนะครับ ผมชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยเพื่อที่จะให้ดึงกำลังวัตต์เพิ่มขึ้น ตอนนี้ขึ้นเป็นประมาณ หกสิบ วัตต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเจอว่า UPS น็อกไปแบบผมเนี่ยก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะคลายระบบล็อกของเขาเอง ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาดูใน เอ็น เอ เอส Synology ตัวนี้นะครับ ผมมี เอ็น เอ เอส Synology ซึ่งเชื่อมต่อ ยู เอส บี อยู่ก็จะเห็นว่าตอนนี้ ยู เอส บี เชื่อมต่อปกตินะครับ การใช้งาน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ชาร์จอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคครับ เท่าที่ประเมินแล้วก็ลองทดสอบมา ประเมินว่าแบตเตอรี่ที่เป็น Lithium ไอออนเอามาใช้กับ UPS APC แบบนี้น่าจะใช้ได้ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ กับกำลังวัตต์ต่ำด้วยนะ ผมใช้แค่ประมาณ หกสิบ วัตต์นะครับ ฟังจากเสียงร้องเนี่ยก็น่าจะไม่เกิน สามสิบ นาทีแน่ๆนะครับ ตัวนี้ต้องทำใจ เพราะว่าแบตเตอรี่ที่เป็น Lithium ไอออนเขาจ่ายไฟได้ไม่มากอยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดเอามาใช้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ น่าจะใช้ได้ปกตินะครับ แนะนำโดยเฉลี่ยก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย วัตต์ก็แล้วกัน ท่านใดที่จะเอามาใช้แบบผมก็ระวังด้วยนะครับ ถือเป็นข้อจำกัดของการเอาแบตเตอรี่ Lithium ไอออนมาประยุกต์ใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการกำลังวัตต์สูงๆเนี่ยผมว่าแบตเตอรี่แบบนี้ไม่เหมาะ กลับไปใช้ Acid หรือว่าตะกั่วแบบเดิมน่าจะดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไอเดียแล้วก็ข้อจำกัดมาฝากท่านใดที่ต้องการทดสอบแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมใช้งานแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ ถือว่าเอามาใช้ support พวกคอมพิวเตอร์หนึ่งชุด เราเตอร์บ้าน แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงบางอย่างที่เป็นเรื่อง network ก็น่าจะกินกำลังไฟไม่เยอะเกิน หนึ่งร้อย วัตต์อยู่แล้วนะครับ โดยเฉลี่ยเท่าที่ประเมินเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัตต์ ก็ถือว่าโอเคกับการใช้งานครับ ผมชอบตรงนี้แหละ เอ็น เอ เอส กินไฟไม่เยอะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ ถ้าเกิดมองว่าเอามาเชื่อมกับ เอ็น เอ เอส ก็น่าจะโอเคครับ ไม่มีปัญหา ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นข้อจำกัดนะครับ กับการใช้งานแบตเตอรี่ Lithium ไอออนเอามาประยุกต์ใช้กับ UPS เขาเขียนหน้าเว็บว่าจ่ายไฟแรงจริงๆไม่ใช่ครับ จ่ายไฟแรงก็คือแรงในระดับของเขานั่นแหละ แต่ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สิบ แอมป์ของ สิบสอง โวลต์นะครับ เพียงแค่นั้น ระวังไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ